ชั่วโมงก็มันครบสามชั่วโมงแล้ว ซึ่งไอ้จานพวกเนี้ยมันมาหลังจากที่หมดชั่วโมงไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมคงเก็บให้ไม่ได้นะครับเลยต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผม
จากการที่ผมทำงานศาลมา ยี่สิบ ปี โอ้ ผมจะขอบอกคุณว่า ตอนนี้ครับ จานของคุณเนี่ยลุกล้ำเขตพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่ คุณต้องเก็บกลับไปไม่งั้นผมฟ้องคุณนะครับ
เชิญครับ เก็บเรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊วางจานเลยวาง ครับ กรุณาเอาเก้าอี้กลับไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้ขาเก้าอี้ด้านซ้ายลุกล้ำไปที่เขตร้านเจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะมีการฟ้องร้องว่าร้านเจ๊น้องลุกล้ำอาณาเขตครับผมเชิญครับ
โอ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยมึงก็ อุ้ยหวังผลประโยชน์ให้เจ้านายมึงคักเนาะ
ย้ายมานี้เว้ยเฮ้ย เขาจะฟ้องเราได้ เราลืมอาณาเขตเขา
เออ
โอ้ย นี่แค่สืบเรื่องบ่อนเนี่ยก็ปวดหัวจะแย่แล้วนี่ยัง